ศัพท์สอนรวยสนับสนุนโดย บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน
Well, Stephen, thank you for joining Forum today.
Thank you, Earth, for having me here to speak. Now, would anybody have any comments they'd like to add?
พี่จอยครับ บูมมีไอเดียเจ๋งๆ แต่กลัวพูดไปแล้วจะแป๊ก คนทำไงดีครับพี่จอย
โถ จะเขินไปทำไมล่ะคะ ไม่ต้องเขินหรอกค่ะ ในทุกเวทีที่มีการประชุมแสดงความคิดเห็นหรือว่า Business Forum แบบนี้ เราต้องรีบแสดงไอเดียต่างๆ เลยค่ะ การประชุมแสดงความคิดเห็นหรือ Forum จะมีหัวข้อที่ใช้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นของหลาย ๆ ฝ่ายหรือหลาย ๆ กลุ่มนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่คนไทยคุ้นเคยกันมักจะเห็นการประชุมแสดงความคิดเห็นหรือ Forum ในเวทีระดับประเทศหรือระดับนานาชาตินะคะ ในช่วงยุค AEC หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่กำลังจะมาถึงแน่นอนนะคะ ว่าคนไทยเราจะต้องเห็นเวทีการประชุมแสดงความคิดเห็นหรือว่า Forum จากต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นในเมืองไทยแน่นอนค่ะ นั่นหมายถึงว่าจะมีการลงทุนติดต่อค้าขายระหว่างกันเพิ่มมากขึ้น และแน่นอนอีกเหมือนกัน เราก็จะรวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ขอขอบคุณบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนนะคะ ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ